สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Playing It Cool ลุ้นรักเวิร์นนายหล่อเวอร์ว่าด้วยเรื่องของหนุ่มนักเขียนสุดหล่อที่ไปหลงรักสาวมีเจ้าของ แถมยังดึงดันตามจีบ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เขาว่ากันว่าเวลาที่คนเราเห็นอะไรดึงดูดม่านตาจะขยายขึ้น 20% หรือเวลาตกหลุมรัก สมองจะท่วมท้นด้วยโดพามีน เหมือนกับตอนติดสารเสพติด พี่มีกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ เพราะมีคนจ้างให้เขียนบทหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ พี่แกเป็นนักเขียนแต่ติดปัญหาตรงที่ในชีวิตไม่เคยรักใครมาก่อน งานนี้ก็เลยฝืดๆสมองไม่แล่น พี่มีจึงใช้เทคนิคนึกภาพตัวเองเป็นตัวละครในเรื่องเล่าของคนอื่น หรือตัวละครที่มีความรักตามหนัง จริงๆ พี่แกก็เคยเกือบจะมีความรักตอนยังเด็กกับพี่เลี้ยงสุดฮอต คืนนั้นพวกเขาตกหลุมรักกันอย่างสุดซึ้งถึงทรวง แต่ปูดันเลิกเล่นไพ่กลับบ้านเร็วเกิน
โอ้ยลีลาเด็ดจริงๆ อดเลย
ตั้งแต่นั้นความรักของพี่หมีจึงเริ่มต้นด้วยเหล้าเสมอ ตามด้วยเซ็กและจบลงด้วยหมัดปากไอความรักดีๆนะไม่มีหรอก ซึ่งพี่หมีก็เลือกงานไม่ได้ เพราะเจ้านายบังคับ เขียนบทหนังรักให้ฉันก่อน แล้วฉันจะให้บทแอคชั่นกับนาย เรื่องนี้ได้ไปถ่ายที่มาเลด้วยนะ สาวๆมาเลเนี่ยยังแจ่ม ถ้าเจอแล้วต้องจับกระซวกอ้อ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  และนี่ก็คือพี่สกอตเพื่อนสนิทพี่หมี พวกพี่แกเป็นซี้กันตั้งแต่วันแรกที่เจอ ตอนนั้นเนี่ยพี่ก๊อตลืมของไว้ที่ร้านกาแฟ พี่หมีเห็นจึงวิ่งตามมาคืนด้วยความหวังดี แต่ไอพี่ก๊อตตั้งใจ มันเป็นนิยายเล่มโปรดที่พี่แกเขียนเรื่องรักเมื่อข้าวหาลง พี่แกไปวางทิ้งไว้ตามร้านกาแฟเพื่อให้คนเก็บไปอ่าน อารมณ์เหมือนงานศิลปะทำเอาพี่หมีงงเลยฮะทั้งสองเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันนั้น จนวันนี้พี่มีมาปรึกษาเพื่อนซีเรื่องบทหนังรัก แต่พี่ก๊อตแนะนำอะไรไอพี่มีก็ไม่ชอบหนังรักในมุมของพี่แกมักจะเริ่มต้นด้วยการบอกรักหวานชื่น และจบลงที่การทะเลาะเลิกรา พี่มีมีประสบการณ์ตรง สมัยยังเด็กในขณะที่กำลังนอนฝันหวาน แม่ก็มาบอกฝันดีเหมือนเช่นทุกวัน แม่รักลูกนะ แต่แล้วเช้ารุ่งคืนทุกอย่างก็พังทลาย แม่ทิ้งโน้ตไว้ที่กล่องซีเรียล เธอหนีไปชิลีกับผู้ชาย ทิ้งให้พี่มีอยู่กับตาสองคนเช้าวันนั้นมีน้อยถึงกับกระเดือกซีเรียลไม่ลง ดังนั้นทุกครั้งที่ใครพูดว่า
ฉันรักเธอ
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 ฉันรักคุณ
ฉันรักคุณ
พี่มีก็จะตอบว่า ผมน่ะไม่เคยรู้สึกแบบนั้นกับคุณเลย แม้แต่นิดเดียว เรื่องมันก็จะจบแบบเจ็บๆปากชูไปหัวใจของพี่มีตายด้านให้กับความรัก จนกระทั่งได้เจอกับเจ๊ชุดแดงคนนี้ ระหว่างที่ยืนบ่นเรื่องงานเลี้ยงห่วยแตกให้พี่ก๊อตที่กำลังขี้ฟังอยู่นั้น ก็มีสาวชุดแดงเดินมาได้ยิน ซึ่งพอได้คุยพี่มีก็รู้สึกว่าเธอน่าสนใจ ไม่เหมือนผู้หญิงคนไหนที่เคยเจอมาก่อน ยิ่งได้จับมือเนี่ยยิ่ง spark ทั้งคู่ชวนกันเล่นเกมศึกษาผู้คนในงานเลี้ยง โอ้โห ไอหมอนี่เชิมระเบิดเลย คุณลองเข้าไปโยว่าจะบวบให้เขาสิ คนนี้ไม่ได้ นี่แฟนฉันเอง
ไงที่รักที่รักคุณไปไหนมา
วินาทีนั้นพี่มีหูดับยืนหน้าซีดเป็นไก่ต้ม พี่แกรู้สึกใจสลายจึงหาทางหยุดมันโดยการส่งข้อความไปคุยกับสาวๆในสต็อกและชวนหนึ่งในนั้นมาโจะพี่มีพยายามลบภาพของสาวชุดแดงออกจากสมอง แต่ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเหมือนอย่างที่อิงวรันธรบอก พี่มีบอกให้สาวหยุดบวบก่อนจะรีบขับรถกลับมาที่งานเลี้ยงเพื่อตามหาสาวชุดแดงแต่เธอไม่อยู่แล้วพี่แกจึงขโมยสมุดรายชื่อแขกกลับบ้านมาด้วยแล้วก็นอนหาทั้งคืนว่าชื่อไหนเป็นชื่อของเธอคนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นพี่มีก็มายิงปืนกับแก๊งเพื่อนนิสัยของนักเขียนจะไม่ชอบนั่งกลุ้มอยู่ลำพังพวกเขาถึงได้เขียนและนัดรวมกลุ่มทำกิจกรรมคนนี้เนี่ยชื่อลายโสดเพี้ยนไม่มีพิษภัยผลงานชิ้นเอกคือเขียน20หน้าแรกของบทหนัง16เรื่องนิยาย12เล่มมีแซมสันแต่งงานแล้วเขียนนิยายภาพบทกวีเรื่องสั้นมารอรี่เขียนและแสดงละครเดี่ยวที่ดูรู้เรื่องคนเดียวและชอบลากเพื่อนไปดูบางครั้งเธอก็นอนกับพี่มีแก้เหงาและสุดท้ายพี่สกอตพี่มีเมาเรื่องสาวให้แก๊งเพื่อนฟังเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็ให้คำปรึกษาตามประสบการณ์ของตัวเองพี่สกอตบอกว่ามนุษย์ทุกคนมีคู่แท้ถึงแม้พวกเขาจะต่างกันสุดขั้วพี่มีมองดูคู่รักมากมายก่อนจะกลับบ้านมานั่งหงอยพี่แกถอดใจเรื่องสาวชุดแดงแต่ตาบอกให้สู้คุณหลานจึงตัดสินใจลองหาอีกทีพี่มีเจอสาวในงานการกุศลพี่แกจึงชวนพี่ก๊อตไปทุกงานการกุศลที่มีแม่งหลอกเพื่อนว่าจะไปหาข้อมูลมาเขียนบทแต่จริงๆไปตามหาหญิงพี่แกผูกไทให้ดูน่าเชื่อถือเข้าร่วมทุกกิจกรรมที่มีแถมยังโม้เป็นตัวตึงการกุศลช่วยเหลือตั้งแต่คนยันกบงานศิลปะนี่ก็ของชอบแต่ไม่ว่าจะกี่งานกี่งานก็ไม่เจอสาวชุดแดงคนนั้นและด้วยความที่การงานไม่ทำต้นฉบับยังไม่ส่งหัวหน้าก็โทรมาวีนแตกพี่มียังคงใช้เวลาชีวิตไปกับการตามหาสาวงานการกุศลล่าสุดจัดขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งนอกจากจะเสียเงินค่าอาหารไป500เหรียญแล้วพี่มียังถูกเชิญให้ขึ้นไปพูดบนเวทีเพราะเป็นตัวตึงการกุศลซึ่งก็ทำเอาไปไม่เป็นเพราะทุกเรื่องที่เคยพูดไปในพี่มีโม้หมดแต่ในที่สุดก็ได้เจอสาวชุดแดงจนได้เธอมาทำงานช่วยเหลือสังคมกับบริษัทพี่มีจึงไม่รอช้ารีบชวนไปเดินเล่นก่อนจะพลั้งปากชวนออกเดทสาวก็ตกลงแต่เป็นการเดทแบบเพื่อนเท่านั้นพี่มีเอาเรื่องนี้มาเล่าให้แก๊งเพื่อนฟังตอนนั่งดูเจมารอรี่แสดงละครเดี่ยวทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่มีหลงรักสาวคนนี้หัวปักหัวปำมาถึงวันเดทแบบเพื่อนทั้งคู่ก็พากันมาดูงานศิลปะยิ่งมองพี่มีก็ยิ่งชอบลืมบอกไปเธอชื่อแอลค่ะเคมีของทั้งสองเข้ากันได้ดีจนพี่มีเจ็บใจที่เป็นได้แค่เพื่อนแถมคืนนี้ยังต้องขับรถมาส่งที่บ้านเพราะสาวรถเสียขอบคุณที่มาส่งนะไม่เป็นไรเพื่อนต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้วนั้น วันพฤหัสนี้ว่างไหมตอบไปว่าไม่ว่างงานล้นมือกระดิกไปไหนไม่ได้เลยพูดสิพี่มีคิดในใจแต่เสือกตอบออกไปว่าว่างว่างนั้นเจอกันนะสาวยกมือบอกลาแต่อีพีมีดันตบมือไฮไฟเดี๋ยวกูทำทำไมก่อนเสียงตีมือดังลั่นอยู่ในหัวอย่าว่าแต่สาวงงเพื่อนๆที่นั่งฟังพี่มีเล่าเรื่องเมื่อคืนก็งงเธอโบกมือลาแต่มึงไฮไฟเนี่ยนะก็เออดิแล้วแก๊งเพื่อนก็รุมด่าที่พี่มีไม่ยอมตัดใจจากสาวสักทีวันพฤหัสพี่ก็เลยตั้งใจจะมาเคลียร์กับสาวต่อหน้าหลังจากเล่นโยคะเสร็จพี่มีจึงบอกชอบแอลซึ่งก็โดนปฏิเสธทันควันเพราะเธอกำลังจะแต่งงานกับคนที่เพียบพร้อมและมีอนาคตที่ดีถึงแม้จะไม่มีความสุขก็ตาม ถึงเขาจะไม่ชอบพาฉันไปดูงานศิลปะ ไม่ชอบมาเล่นโยคะกับฉัน แต่ฉันเชื่อในตัวเขา พ่อแม่ฉันปลื้มเขา เพื่อนๆฉันด้วย แล้วสิ่งที่คุณต้องการล่ะ เขาอาจจะใช่ในทุกรายละเอียด แต่ความสุขมันออกแบบไม่ได้นะ ถ้างั้นงานแต่งที่ดีควรเป็นยังไง ไม่รู้สิ ผมไม่เคยคิดเลย แต่งที่ซานฟรานซิสโก งานกลางแจ้ง และมีรูปปั้นเป็นรูปหัวใจ แอลอธิบายงานแต่งของเธอที่กำลังจะจัดขึ้นให้พี่มีฟัง ก่อนจะขอตัวแยกย้ายทำเอาพี่มีเป็นเศร้า และเมื่อพี่สกอตกับตารู้เรื่องก็พูดปลุกใจให้พี่แกกล้าเสี่ยงเพื่อคนที่รัก ฉันแย่งยายแกมาจากคนรักเก่า เพราะรู้ว่าเธออยู่กับไอ้นั่นแล้วไม่มีความสุข ฉันรอให้แกมีความรักจริงๆสักที ความรักน่ะก็เหมือนกับเงินสำรองเลี้ยงชีพ จ่ายมากก็ยิ่งได้มาก อยากได้ใจก็ต้องให้ใจ ลาตาก็เล่าเรื่องสมัยเป็นทหารเรือตอนเจอกับยายให้ฟัง พี่มีก็จินตนาการภาพตัวเองกับเจแอล ฟังจบพี่แกก็มาหาสาวที่บ้านทันที ทั้งสองเนี่ยออกมาเดินเล่นเม้ามอยกัน วันนี้เป็นวันเกิดของแอล เธอจะซื้อการ์ดให้ตัวเองทุกปี มันเป็นเหมือนตัวแทนพ่อฉัน ตอนฉันยังเด็กพ่อตายไม่กี่วันก่อนฉันจะเกิด เขาฆ่าตัวตาย แต่แล้วพอถึงวันเกิดฉัน ฉันก็ได้การ์ด เขาส่งมาก่อนตาย เขาเขียนว่าเขาเสียใจและรักฉัน บางครั้งความรักก็บ้าบอชะมัด พอได้ฟังพี่มีก็จูบแอลทันที ชีวิตของทั้งคู่เหมือนกันมากๆ แต่การจูบครั้งนี้ทำให้ทั้งคู่สับสน พี่มีจึงเนอไอเดียให้ลองมีเซ็กกันดู ตอนแรกอีเจก็ปฏิเสธ แต่เจอความน่ารักและลูกตื้อของพี่มีเข้าไป สุดท้ายก็จบลงที่ห้อง ทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน โดยเฉพาะพี่มีเราใน happy จัดๆ พี่แกตื่นมาหยิบซีเรียลในตู้ ตั้งแต่ที่แม่จากไปนี่เป็นครั้งแรกที่พี่แกกินซีเรียล ส่วนในด้าน JL เธอตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกผิดที่นอกใจแฟน ทั้งคู่จึงทะเลาะกัน พี่มีก็ไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็รุมด่าเหมือนเดิม ซึ่งพอรู้ตัวว่าตัวเองดันทุลังเกินไป เช้ารุ่งขึ้นพี่แกจึงนัดเคลียร์ใจกับสาว แต่คุยกันได้2ประโยค จู่ๆพี่ยงสมาชิกกลุ่มงานเลี้ยงการกุศลก็เดินมาแฉ เขารู้ความจริงหมดแล้วว่าพี่มีไม่ใช่กรรมการบริหาร ไม่ได้เป็นตัวตึงการกุศลอย่างที่โม เรียบร้อย JL ลุกหนีด้วยความโกรธทุกอย่างพังทลายตกดึกพี่มีก็มานั่งกงเหล้าย้อมใจ หญิงทิ้งแถมงานก็ไม่เสร็จด้วยความว้าวุ่นพี่แกก็เที่ยวตามไปปรึกษาเพื่อน แต่ไอพี่ไลกำลังเล่นจำจี ส่วนเจมารอรี่ก็บอกว่าชอบพี่แกแมงมัวสวายอีลุงตุงนังไปหมด ยิ่งเมื่อรู้ว่าแอลกำลังจะแต่งงาน พี่มีก็เป็นบ้าวีนแตกใส่สาว ก่อนจะวนกลับมานั่งกงเหล้าคืนนี้มีพี่สกอตอยู่ด้วย นายทำตัวเองทั้งนั้น นายไปยุ่งกับผู้หญิงที่มีแฟนแล้ว ถ้ารักเธอจริงก็ควรจะปล่อยเธอไป นี่มึงเป็นกูรูความรักตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยแอบรักไอ้หนุ่มร้านหนังสือมา2 ปีแต่ไม่เห็นทำอะไรเลย หนุ่มนั่นเขาเป็นผู้ชายแท้ๆ ฉันทดสอบแล้ว ถ้าเขาเป็นเกย์ต้องเคลิ้มไปแล้ว ไม่ แกหลอกตัวเอง แกวางนิยายรักไปทั่ว แต่เชื่อดิคนที่เก็บได้ก็ไม่อ่าน ว่าไงนะ มึงก็ไม่ได้อ่านหรอ ไหนบอกว่าอ่านแล้ว เวนพี่ก๊อตโกรธอีกคนฮะแล้วพี่มีก็ไปโวยวายหน้าบ้านสาว แต่รอบนี้เนี่ยผัวอาเจ๊อยู่ด้วย พี่แกเลยโดนซ้อยไปหนึ่งทีพักคอซ้ำกำสาดเช้ารุ่งคืน พี่ก๊อตก็มาบอกว่าตาตายแล้วทำเอาพี่มีส่างเมา หลังจากเสร็จงานศพคุณตา พี่มีก็ตัดสินใจหยิบนิยายเรื่องรักเมื่อคราวหาลงของพี่สกอตมาเปิดอ่าน ก่อนจะเริ่มลงมือเขียนบทหนังของตัวเองจริงๆจังๆ จนในที่สุดก็เขียนเสร็จพี่แกเลี้ยงฉลองปิดเล่ม โดยมีเพื่อนในแก๊งมาร่วมงาน ตอนนี้พี่สกอตกล้าที่จะเปิดใจคุยกับหนุ่มที่แอบชอบอย่างเปิดเผย เจ๊มารอรีลองคบกับเพื่อนในกลุ่มที่ปิ๊งปังกัน พี่ไลพี่แซมสันเหมือนเดิม พี่ไรอันเจ้านายก็ลันลาที่ได้ค่านายหน้าจากบทหนัง ส่วนตัวพี่มีเองก็ดีขึ้น การงานประสบความสำเร็จ แต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดหายไป หน้า JL ลอยเข้ามาในหัว สุดท้ายพี่มีจึงตัดสินใจไปขัดขวางงานแต่ง พี่แกนั่งแท็กซี่ตามหาสถานที่ที่มีรูปปั้นหัวใจทั่วซานฟรานซิสโก จนเจอกับ JL แต่พี่มีมาช้าไป JL ยกเลิกงานแต่งแล้ว เพราะเธอเองก็รักพี่มีเหมือนกัน เมื่อหัวใจเรียกร้องทั้งสองก็จะลองเสี่ยงดูสักตั้ง ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะต้องเสียใจ บางครั้งความรักไม่ใช่เรื่องเหตุผล แต่เป็นความรู้สึก มันจึงดูบ้าบอและไม่มีรูปแบบ เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Playing It Cool ลุ้นรักเว่นนายหล่อเวอร์นำแสดงโดยกัปตันเมกาของเราค่ะหล่อสุดไร้สุด แต่นิสัยเสียตรงไปแย่งแฟนชาวบ้านนี่แหละ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ